ซึ่งตอนแรกเราก็จะดีไซน์เป็นหนังแบบค่อนข้างแบบเป็นโทน normal ซึ่งแบบว่าอยากให้มันรู้สึกแบบไม่ไทยมาก แต่ว่าด้วยความที่เป็น character ของหนังเรื่องนี้ก็คือว่าเป็นแบบหนังพีเรียดหรือ มันจะมีเครื่องแต่งกายที่เป็นโทน อุ่นโทน warm อะไรพวกนี้อยู่แล้ว เราก็เลยใส่โทนนั้นเข้าไป ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยาก เพราะว่ามันค่อนข้างคุมโทน แล้วก็lighting อะไรมาดีพอสมควรอยู่แล้วฮะ แล้วก็smoke ที่พี่อดัมใช้ก็ดีมาก เพราะว่ามันจะช่วยทำให้soft ไม่ contrast มากจนเกินไปฮะ คือ colorist ทุกคนก็จะรู้ว่าเวลาเกรดเราต้องลองน้ำหนัก แล้วก็ ลองดูว่า cut ต่อ cut หรือบางส่วนที่มันมีปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วพอเราเริ่มไล่ทั้งเรื่องได้เราจะอยู่ในหนังเรื่องนั้นทันทีแล้วคราวนี้เราจะจำทุกซีนจำเนื้อหาหนังได้ แล้วเราก็จะไล่เป็น dynamic ของสี คือการที่โทนหนังจะเป็นแบบไหน มันขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของตัว production มากกว่าตอนมาเกรดแบบสดๆอีก